ป้ายยาโลชั่นตัวหอมที่ใครๆก็ต้องถามว่าใช้โลชั่นอะไรอยู่ บอกเลยว่าช่วงนี้แนนใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Oriental Princess นะคะ ก็จะมีกลิ่นลูกรักอยู่ 2 กลิ่นด้วยกัน ตัวนี้คือแบบชอบมากแต่เสียดายเขาไม่ทำขวดใหญ่ทุกคน เป็นกลิ่นกาเดเนียนะคะ อันนี้จะออกเป็นแนวแบบหอมชวนฝันแบบโรแมนติก คือชอบทามากแต่ว่ามันหมดแล้วอะ ดูดิ คือเนื้อโลชั่นอะทุกคนมันจะแบบ ซึมเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะมีสารกันแดดในตัวด้วย โห โอ้ย หอมมาก อันนี้คือชอบมาก คือซื้อครีมอาบน้ำกลิ่นนี้ด้วย ส่วนอีกตัวนะคะจะเป็นกลิ่น Blooming Violet ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ แต่ว่ามันจะให้เป็นความสดชื่นสดชื่นหน่อยนะคะ ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นขวดใหญ่ แอบใช้ยากนิดนึงนะทุกคน อาจจะต้องสั่งหัวปั๊มมาเพิ่มอะ เนื้อครีมเหมือนกันนะคะ หลักๆก็จะเน้นเป็นให้ความชุ่มชื้นเนาะ หอมมาก แฮปปี้สุดๆนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าแบบ ตัวหอมจนอยากนอนดมตัวเองทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันเป็นยังไงก็ลองไปซื้อกันได้นะคะ